สู้กันมันหยด สะกดทุกสายตา ความสนุกแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมระเบิดความมัน กลางชายหาดบ้านอำเภอ ศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย TOYOTA 2W Waterjet Pro Tour Thailand 2025 สนามที่ 2 20-22 มิถุนายนนี้ ชายหาดบ้านอำเภอ จังหวัดชลบุรี ชมฟรีตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นพี่น้องภาคตะวันออกและชาวชลบุรี ห้ามพลาด แล้วเจอกัน พร้อมเชียร์ให้สุดเสียงที่ชายหาดบ้านอำเภอ สนับสนุนโดย มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า TOYOTA MOTOR THAILAND 2W การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย YAMAHA Siam watercraft MCOT HD Freedom Racing WGP1 Waterjet World Grand Prix สมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย ดรสถิระเผือกประพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 10 จังหวัดชลบุรี มูลนิธิพลเรือโทจำรัดสุภัตราเผือกประพันธ์ จังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เทศบาลตำบลนาจอมเทียน การกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดชลบุรี